คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เชิญนักเขียนหลายๆท่านนะครับที่มีผลงานโดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักของนักอ่านทั่วๆไปแล้วก็เรายังมีนักเขียนอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากครับเพราะว่าเป็นนักเขียนเยาวชนเขากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ชั้นปีที่สี่ของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็นักเขียนคนนี้ก็มีผลงานมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานกวีนิพนธ์มีเรื่องสั้นบ้างแล้วก็มีความสนใจในการเขียนนวนิยายด้วยนะครับเรากำลังพูดถึงน้องอติรุจ ดือเระหรือน้องนิงครับซึ่งน้องนิงเนี่ยนะครับมีผลงานเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากบทกวีชื่อว่าเคว้งคว้างแด่โรฮิงญานะครับซึ่งได้รับการตีพิมพ์รวมเล่มในหนังสือเสียงพูดคุยของเด็กๆโดยสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็อีกสองปีถัดมาครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยน้องนิงได้รับรางวัลดีเด่นโครงการยุวศิลปินไทยหรืออย่างไทยอาร์ติสวอร์ดจากรวมบทกวีชื่อเราในความทรงจำของบทกวีและรางวัล Jury Mentions ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากโครงการเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งในปี หกสาม เนี่ยนะครับจากรวมบทกวีชื่อโบยบินไปสู่โลกซึ่งความรักสะพรั่งบานและวันนี้ครับน้องอติรุจ ดือเระหรือน้องนิงเนี่ยอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับน้องอติรุจครับ
ครับ สวัสดีพี่ต้นครับ
ครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติกับสมาคมนะครับให้เกียรติกับรายการของเราด้วย
ด้วยความยินดีครับผม
ครับผมครับผมจริงๆเราคุยกันพอสมควรแล้วนะก่อนที่จะเข้ารายการแล้วก็ในช่วงที่ทำหนังสือเล่มที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยโบยบินไปสู่โลกซึ่งความรักสะพรั่งบานเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันอยู่พักหนึ่งนะฮะซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะว่าอติรุจเนี่ยเขียนงานเยอะมากเขียนงานเยอะมากเขียนบทกวีสะสมเอาไว้แล้วก็ได้นำมาตีพิมพ์ในโอกาสต่างๆนะครับอ้าวไหนๆเราก็พูดถึงหนังสือเล่มล่าสุดแล้วต้องถือว่าเล่มนี้เป็น masterpiece นะถ้ายังไม่มีเล่มอื่นที่มี masterpiece มากกว่านี้เล่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็น masterpiece เล่มล่าสุดของอติรุจใช่ไหมครับช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระหรือว่าที่มาที่ไปของบทกวีที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เขียนสิ่งเหล่านี้ออกมาอย่างไงบ้างครับ
ครับก็ เอ่อตั้งต้นที่ชื่อเรื่องก่อนนะครับก็คือชื่อโบยบินไปสู่โลกซึ่งความรักสะพรั่งบาน
ครับครับ
ก็จริงๆก็เป็นที่ที่ของบทกวีบทหนึ่งนะครับ ในที่อยู่ในในตัวของเอ่อรวมเล่มนี้นะครับแล้วก็เอ่อหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือรวมบทกวีไร้ฉันทลักษณ์นะครับแล้วก็เอ่อหลักๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ภาคนะครับ ก็แบ่งแบ่งเป็นสี่ภาคครับก็จะมีเอ่อภาคแรกนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นทลายกำแพงก่อสร้างสะพานนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาคที่สองนะครับ ก็จะเป็นความทรงจำฟอกขาว ภาคที่สามก็จะเป็นลมหายใจออนไลน์ แล้วก็ภาคสุดท้ายก็คือในวันโรคระบาด ก็จริงๆแล้วนะครับ ก็ตัวของตัวหนังสือนะครับ ก็เอ่อเป็นเนื้อหาที่พูดถึงนะครับ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะครับ ระหว่างมนุษย์นะครับ ด้วยความรัก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นระหว่างคนกับคนนะครับ
ครับ
คือมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่ามนุษย์กับธรรมชาติ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมองไปอีกนะครับ ไม่ใช่แค่มองว่าเรื่องความรักมนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับธรรมชาติ แต่จะมองไปทั้งในภาวะปกติ แล้วก็ในภาวะที่มีโรคระบาดคือโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งกำลังดำเนินอยู่ปัจจุบันนี้ รวมถึงมองไปอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ก็คือทั้งในแง่ของโลกจริง และก็ในโลกออนไลน์ครับ
อืม
บทกวีทั้งหมดที่ที่ร้อยเรียงขึ้นมามีพื้นฐานนะครับ ทางความคิดเนี่ยมาจากเอ่อหลากหลายหลากหลายเรื่องราว แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับ
อืม
มาจาก
อืม
หลากหลายหลากหลายสิ่งครับ ทั้งตัวของสังคมไทยเอง แล้วก็ตัวของคนรอบตัวเรานะครับ ตัวของผู้เขียนนะครับ คนบางคนเขาจะมีสตอรี่เขาจะมีเรื่องเรื่องราวเรื่องราวของเขาเนี่ยครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็น case study หรือว่าตัวของเอ่อเรื่องราวที่เราได้ยินนะครับ ในในห้องเรียน เพราะว่าเหมือนเหมือนตัวผมเองเรียนคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับเราก็จะได้ฟังปัญหาสังคม
ครับ
ถกถึงปัญหาสังคมเนี่ยครับ ตรงตรงนี้ก็สามารถนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเขียนเรื่องนี้ได้ครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่อปัญหาท้องถิ่นที่ที่ตัวผมเองนะครับเกิดและก็เติบโตมา เพราะว่าเหมือนตัวเองก็เติบโตมาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็จะมีเรื่องราวเอ่อบางอย่างนะครับมีความขัดแย้งมี
ครับครับ อืม
มีเรื่องเอ่อต่างๆนะครับ อยู่อยู่ตรงนั้นที่สามารถหยิบหยิบหยิบนำมาใช้ได้ จะมีกลิ่นอายของความเป็นภาคใต้อยู่สุดท้ายของแรงบันดาลใจก็คือตัวของคำสอนและก็เรื่องเล่า ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามนะครับเราเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับซึ่ง
ครับ
หลากหลายหลากหลายเรื่องที่เราถูกปลูกฝังถูกสอนมานะครับ เราเรารู้สึกว่ามันสามารถหยิบใช้นะครับ หรือว่า
ครับ
ถ่ายทอดไปให้กับคนอื่นๆได้ร่วมเห็นร่วมใช้ได้ ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะศาสนา อย่างเช่นในเรื่องของความรักที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดนะครับมีต่อหญิงชราชายยูซึ่งซึ่งจริงๆก็คืออยู่คนละต่างศาสนากันใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่าเราสามารถที่จะสร้างความรักความอ่อนโยนกันได้
อืม อืม
แม้จะแตกต่างกันเรื่องของศาสนาก็ตามครับ
ครับผม
ตัวของแรงบันดาลใจก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีหลากหลายบทนะครับที่ที่ชื่นชอบ แล้วก็มันก็จะมีบางบางบทที่เราเราได้ ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือของคุณอุเชนีนะครับก็
ครับ
เราก็ใช้ตรงนี้นะครับมามาเป็นมาเป็นฐานในการเขียนด้วยครับ
อืมอืม
เอ่อ
น่าสนใจมากเนี่ยพี่กำลังจะถามเลยนะว่าในเล่มนี้เนี่ยชอบบทไหนบ้างเอาบทที่ชอบที่สุดเลยมีไหม
มีครับมี
ครับ
น่าจะเป็นบทนี้เลยนะครับก็คือบทบทแจกจ่ายความเห็นใจนะครับที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องน้ำตาท่วมโลกของ
อ่า อืม
คุณนิดนราเทวอุเชนีด้วยครับก็ตรงเนี้ยแจกจ่ายความเห็นใจนะครับก็เขียนไว้นะครับว่าแจกจ่ายความเห็นใจออกไปเถิดด้วยรอยยิ้มและแววตาที่ประกายความห่วงใยด้วยสองมือที่เคลื่อนขยับยื่นจับมือใครสักคนที่กำลังล้มลุกคลุกคลานให้ยืนหยัดสง่างามขึ้นอีกครั้งด้วยสองแขนที่แข็งแกร่งประคองร่างผู้ปราชัยแก่ชีวิตอยู่อย่างน้อยที่สุดเพียงกระดิกลิ้นเพื่อปลอบประโลมผู้เป็นศัตรูกับลมหายใจตนเองในวันพรุ่งให้ตาใจไม่ฝ้าฟางและมองเห็นคุณค่าของตัวเองแจ่มชัดอีกสักหน
ครับ
ความเห็นใจเป็นดั่งตาน้ำแห่งสันติสุขเมื่อมีมากจะล้นเหลือจะดันให้สันติสุขพวยพุ่งท่วมโลก เพื่อมนุษย์จะแหวกว่ายเช่นฝูงปลาที่กินอิ่ม และท่วมท้นอยู่เช่นนั้นไม่มีวันเหือดแห้งไป ตราบเท่าที่คุณยังแจกจ่ายความเห็นใจ คนอื่นๆย่อมกระทำเช่นเดียวกันไม่แน่ใจว่าเป็นบทเดียวกันหรือเปล่าครับที่ชอบ
จริงๆพี่ชอบหลายบทเลยนะแต่บทที่พี่ชอบที่สุดก็คือเรื่องดูหลำนะเรื่องดูหลำจะได้ฟังเสียงปลาอีกไหมเนี่ยนะฮะเออนะเพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยคือมันมันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับพี่ไงเพราะพี่ไม่ไม่เคยทราบเรื่องแบบนี้แล้วก็จริงๆเนี่ยพี่ชอบอีกหลายเรื่องเลยนะฟังดูมันก็เศร้าๆสร้อยๆนะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับไอเนี่ยคุณผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ผมว่ามีผมมีส่วนช่วยทำแล้วผมจะเชียร์นะแต่บอกเลยนะครับว่าเขาบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งประวัติศาสตร์ใกล้ตัวแถวบ้านเราออกไปที่ภูมิภาคอื่นๆออกไปที่เขตอื่นๆของโลกนะไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางนะครับรวมไปถึงอเมริกาแล้วก็ยังบันทึกเรื่องตู้ปันสุขแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในในในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขียนเอาไว้เยอะเลยนะแต่เชื่อไหมผมชอบอีกเรื่องนึงนะไม่รู้ว่า
อ๋อครับ ครับ อืม
อติรุจจะรู้สึกยังไงผมชอบเรื่องไอ้หนุ่มสาวโรงงานนะแล้วก็ยังมีไมโครพลาสติกด้วยเฮ้ยเราเชื่อว่ากวีเนี่ยนะไม่ว่าจะเขียนแบบฉันทลักษณ์หรือไร้ฉันทลักษณ์ก็ตามเนี่ยด้วยสายตาของกวีเนี่ยเขาจะมองโลกต่างจากคนทั่วไปหรือพยายามนำเสนอแง่มุมใช่ไหมครับที่ที่ที่อาจะเป็นการสะกิดหรือว่าให้ให้ข้อคิดแก่คนอ่านแก่สังคมนะตรงเนี้ยผมก็เลยอยากจะถามอติรุจนิดนึงครับว่าแล้วเวลานำเสนอเนี่ยแน่นอนเราเขียนแบบไร้ฉันทลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนำเสนอของเราก็จะต้องเน้นเรื่องคำเน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าวิธีการเขียนงานแบบไร้ฉันทลักษณ์เนี่ยมันยากมันง่ายอะไรยังไง
ก็จริงๆพอพูดว่าไร้ฉันทลักษณ์มันก็คือจะไม่มีฉันทลักษณ์มันก็จะไม่มีกรอบที่มากำหนดชัดเจนนะครับว่า
ครับ อืม
ว่ามันมันมันจะเป็น เอ่อยังไงต้องลงเสียงหนักเสียงเบาหรือว่าต้องสัมผัสในสัมผัสนอกเนี่ยครับก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าพอพอมันไม่มีอะไรแบบนี้ครับการทำให้มันคือยังไงมันก็ยังเป็นกวีนิพนธ์หรือว่าเป็นบทกวีนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างจากความเรียนทั่วไปหรือว่าบทความทั่วไปอยู่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ดังนั้นมันก็เลยอาจจะต้องมีเรื่องของมีความเป็นภาษาของกวีอยู่นะครับหนึ่งสองก็คืออาจจะมีความต้องต้องอ่านแล้วต้องสะเทือนใจนะครับเพราะว่าก็ก็เคยจะจำได้ว่าอาจารย์นวรัตน์เคยเขียนไว้นะครับว่าคือบทกวีฉันทลักษณ์จะสัมผัสนอกสัมผัสในไม่สำคัญแต่ว่าให้สัมผัสใจจะสำคัญกว่าอะไรเงี้ยครับก็ผมคิดว่าตรงนี้ก็สำคัญก็เลยเวลาเวลาเวลาออกแบบหรือว่าเวลาเขียนนะครับก็คือจะเขียนจากความรู้สึกก่อนนะครับแล้วก็คือเราต้องรู้สึกกับมันมันอยู่ภายในใจของเราแล้วก็มันต้องค่อนข้างอินนิดนึงนะครับจะเขียนมันออกมาได้อย่างมีพลังมากมากกว่ามากกว่ามากกว่าเราแค่
ครับ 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 อืมอืมใช่ ครับ ครับ ครับ
นำข้อมูลหรือว่าดูข่าวมาแล้วเราเอามาเขียนแบบเรียงเรียงเรียงนะครับผมว่า
ใช่ใช่
แบบนี้มันมันก็อาจจะได้แต่มันอาจจะสร้างแรงสะเทือนใจนะครับน้อยกว่าเพราะว่าเหมือนถ้ามันออกมาจากหัวใจของเราที่เราเขียนนะครับ
ครับ อืม
มันมันอาจจะสร้างแรงอะไรตรงนี้ครับได้ได้มากกว่าแล้วก็พอตอนตอนเรียงนะครับก็พยายามที่จะใช้ภาษาที่เป็นภาษากวีนะครับมันมันก็จะต่างจากภาษาภาษาเอ่ออื่นๆอยู่นะครับมันก็จะมีมันจะค่อนข้างเห็นเห็นชัดอยู่นะครับ
อืม ครับ อือฮึ
ถึงแม้ว่าจะต่างไม่มากนะครับแล้วก็บางบางครั้งนะครับบางบทก็มันอาจจะมีเรื่องของเสียงเข้ามาครับแต่ว่าถามว่าคือมันก็ไม่ได้กำหนดว่าเสียงต้องลงหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ใช่ ใช่
พอเราอ่านแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเสียงมันมันก็ไม่ได้ขาดช่วงหรือว่ามันไม่ได้หลุดไปจากจากตัวของบทกวีในบทนั้นทั้งหมดก็เวลาเขียนนะครับเขียนเสร็จเขียนจากภายในออกมาใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วก็มาอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งมีสูตรสำคัญอยู่ก็คือผมจำได้ว่าอาจารย์ชมัยพรนะครับ
ครับ
ก็เคยบอกว่าบทกวีถ้าเราจะอ่านให้ให้เรารู้สึกเอ่อโอเคก็คือเราสามารถอ่านด้วยการออกเสียงเสียงดังนะครับเราก็จะรู้รู้ถึงเสียงของมันรู้ถึงความสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะดีกว่าแค่เราอ่านเบาๆหรือว่าอ่านในใจ
ครับ ครับ อืม เป็น เป็นเทคนิคที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยจริงๆนะ อันนี้เรายังอยู่ในเล่มนี้อยู่นะครับ คุณผู้ฟังถ้าหาได้นะฮะ ถ้าหาเล่มนี้ได้เนี่ย ผมอยากแนะนำให้อ่าน อ่า บางบทครับ อย่างเช่น ครอบครัวใต้สะพานเนี่ย โห อ่านดูแล้วสะท้อนใจนะ กับครอบครัวของ ของคนที่ได้รับผลกระทบจาก เอ่อ สงครามใช่ไหม
ใช่ครับเอ่อเหมือนแต่เหมือนตัวของครอบครัวตัวเอ่อครอบครัวใต้สะพานตรงนี้ครับพี่พี่ต้นจริงๆผมได้แรงบันดาลใจมาจากการดูข่าวข่าวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆเหตุการณ์นี้มันเกิดเกิดเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับว่า
ครับ อืม
มันจะมีครอบครัวหนึ่งที่ที่เอ่อคุณยายแล้วก็มีลูกเอ้ยมีหลานนะครับสองคน
ครับ
แล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานแล้วก็มีเป็นกลุ่มกลุ่มคนคนกลุ่มหนึ่งนะครับมาช่วยเขาแล้วก็ตอนพอตอนเราดูข่าวเราก็เราก็สะเทือนใจมากแล้วก็มันรู้สึกหดหู่ว่า
ครับ ครับ อืมอืม
ว่าในประเทศหรือว่าในในสังคมของเราเนี่ยครับมันมันยังมีกลุ่มคนที่เขายัง ยังไม่ได้รับการดูแลที่แบบครอบคลุมหรือว่ามีที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งจริงๆมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในแบบคนไร้บ้านนะครับซึ่งเป็นปัญหาของสังคมไทยด้วย
อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้ว และเหมือนตัวเนี้ยที่ผมเลือกที่จะฉายออกมาร่วมในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันหนึ่งคือมันเป็นปัญหา
ครับ ครับ
ที่แบบคนไทยคนในสังคมไทยเองครับควรควรได้รู้แล้วก็อาจจะเมื่ออ่านนะอาจจะแบบเกิดความตระหนักมากขึ้น
อืม ผมอยากจะเชียร์นะ เอาไหนๆก็พูดแล้วผมอยากจะเชียร์ให้คุณผู้ฟังทุกท่านหาเล่มนี้มาอ่านนะครับ เพราะว่าบทกวีที่อยู่ในเล่มนี้เนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบห้า เรื่องเนี่ยให้มุมมองให้แรงสะเทือนใจสะกิดให้เราได้คิดอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะ แล้วก็ในฐานะที่ยุคนี้สมัยนี้เนาะทั้งโควิดด้วยทั้งเรียนออนไลน์แล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอติรุจเนี่ยเก็บรายละเอียดเอาไว้เยอะมากนะ แม้แต่กระทั่งการเป็นเพื่อนในทางอาออนไลน์ใช่ไหม มีอยู่บทหนึ่ง อืม เนี่ย เนี่ย ผมก็เปิดดูสารบัญไปด้วยนะ ชอบนะบทเนี้ย บางคนเหมาะจะเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือกระสุนคีย์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยนะครับ รอยเท้าดิจิทัล ลมหายใจออนไลน์ คือพวกนี้เนี่ยมัน มันเป็นจะเรียกว่าเป็น current issue ก็ได้นะ เป็นเหตุการณ์ร่วมสมัย แล้วก็กวีเนี่ยเก็บมาเล่า แล้วก็ไม่ใช่แค่การบอกเล่ากอไปขอขอไปคออะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนอย่างที่อติรุจพูดไปแล้วเนี่ย มีมุมมอง มีวิธีการนำเสนอ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ อ่า สอดแทรกอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอติรุจเลยนะ ที่เขียนเล่มนี้ออกมานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการ อ่า โครงการยังไทยอาร์ติสวอร์ดที่ให้รางวัลกับเล่มนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอ่ะ
ต้องขอบคุณพี่ต้นแล้วก็ทางสมาคมนักเขียนด้วยครับส่วนหนึ่งที่ช่วยให้หนังสือออกมาได้อย่างสมบูรณ์ครับแล้วก็ชอบหน้าปกอะไรเงี้ยสวยงามมากครับ
ครับ ใช่ ครับผม อ่ะ เรามาพูดถึงงานอีกชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นงานที่ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดเรื่องสั้นอ่านยาใจของหลายๆหน่วยงานนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเชิญนักเขียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอ่านยาใจประเภทประชาชนทั่วไปมาพูดคุยกับเรานะครับ คุณชาคริตแก้วทันคำ วันนี้เราจะคุยกับอติรุจถึงงานที่ เอ่อ ส่งประกวดอ่านยาใจปีที่แล้วนะฮะ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยจากเวทีนั้น วันทุกข์ที่ผ่านพ้นของเด็กหญิงซาอิดะเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับก็สำหรับเรื่องวันทุกข์ที่ผ่านพ้นของเด็กหญิงซาอิดะเนี่ยครับก็เอ่อเบสออนมาจากประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ตัวผมเองนะครับก็ก็พบเจอเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเอ่อครอบครัวของคนรายรอบที่เราเคยรู้จักอะไรเงี้ยนะครับว่าเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขา
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีความขัดแย้งแตกแยกกันนะครับ
ครับ
พ่อแม่และก็ลูกนะครับจริงๆตัวของเด็กหญิงคำว่าซาอีดะห์นะครับชื่อของเด็กหญิงคนเนี้ย
ครับ ครับ
ถึงจะเป็นชื่อสมมตินะครับแต่ว่าเป็นชื่อที่ผม
ครับ
ตั้งขึ้นมาเพราะว่าในภาษาอาหรับนะครับคำว่าซาอีดะห์เนี่ยแปลว่าความสุขก็ก็เลยเอามาตั้งแล้วเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าตัวของเด็กหญิงคนนี้ที่ชื่อเด็กหญิงความสุขเนี่ยครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ไม่มีความสุขเพราะว่าการอยู่ในครอบครัวที่
เออ อืม ครับ
พ่อแม่นะครับขัดแย้งกันแล้วก็ตัวปัจจัยหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่เอามาเป็นปมปมของความขัดแย้งนะครับมันก็คือเรื่องของของยาเสพติดนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาสำคัญมากนะครับใน
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือตัวสารเสพติดตรงนี้ก็คือน้ำกระท่อมนั่นเองครับก็ดำเนินเรื่องส่วนฉากและก็สถานที่นะครับก็
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็หยิบจากสถานที่ที่ตัวเองคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินเหมือนกันครับก็คือใช้จะนะและก็อำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วก็
ครับ อืม
ซึ่งระหว่างอำเภอจะนะกับหาดใหญ่มันจะมีรถไฟวิ่งวิ่งไปมาหากันนะครับทุกๆวันเอ่อนำมาเป็นฉากหลักว่าตัวของเด็กหญิงซาอิดะห์เนี่ยนะครับเอ่อเมื่อประสบพบเจอกับเรื่องของความทุกข์ภายในครอบครัวของตัวเองเนี่ยเขาเลือกที่จะเอ่อไม่อยากจะอยู่ที่บ้านนะครับก็แล้วก็พาตัวเองนะครับไปหลบซ่อนหรือว่าไปไปอยู่ในในร้านหนังสือซึ่งร้านหนังสือตรงนี้ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามกับตัวของ
ครับ ครับ อืม ครับ
สถานีรถไฟ
ครับผม
หาดใหญ่เดิมครับแล้วก็เมื่อใช้ฉากตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เอามาเป็นวัตถุดิบที่เอามามาเป็นทางออกนะครับให้กับตัวของหญิงไซดะซึ่งก็คือหนังสืออยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีหนังสือเล่มนึงซึ่งจริงๆก็ก็มาจากประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเรารู้สึกว่า
ครับ ครับ
หนังสือเล่มนี้นะครับแล้วจริงๆก็คือหนังสือเล่มอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าเฉพาะหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือเพียงแค่ไม่ทรายของคุณอันนี้นารารักษ์หรือว่าเชนีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะครับท่านก็เขียนไว้นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องราวในเรื่องนี้นะครับที่เรารู้สึกว่าเราเคยอ่านแล้ววันวันหนึ่งเราเคยเออเศร้าเราเคยแบบเออไม่โอเคกับชีวิตอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราเคยเอ่อ
ครับ
มองไม่เห็นทางออกโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับแล้วเราก็เราก็ได้แรงบันดาลใจเราเคยได้รับการสะกิดเตือนนะครับจากตัวหนังสือ
ครับ อืม อืม
ถ้าเราสามารถที่จะลุกขึ้นหรือว่าสู้ต่อได้หรือว่าแบบเห็นมนุษย์ที่แบบต้องใช้ชีวิตต่อในในตัวเองอะไรเงี้ยครับเราก็เลยผมเองก็เลยเอาตัวของหนังสือเนี่ยนะครับมามาเป็นหนึ่งในทางออกให้กับเด็กหญิงซาอิดะแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม
เอ่อบวกกับตัวของเจ้าของร้านเองนะครับซึ่งเคยเคยประสบพบเจอ
อืม ครับ
มาเหมือนกันในเรื่องของความทุกข์นะครับมันก็จะมาเจอกันระหว่างคนที่เคยทุกข์กับคนที่กำลังทุกข์อยู่แล้วก็กลายมาเป็นการช่วยกันหาทางออกนะครับเด็กหญิงซาอิดะเขาก็สามารถก้าวข้ามความทุกข์นี้ได้ด้วยกับการ
อืม อืม อืม
มองหาทางออกทั้งจากตัวหนังสือและก็การได้รับคำแนะนำจากคนดีๆที่แบบเข้ามาในชีวิตครับเรื่องโดยย่อก็จะประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม คุณผู้ฟังต้องหาอ่านนะ คือจริงๆเนี่ยรู้สึกในเว็บไซต์ของของสสสหรือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็มีลิงก์ตัวนี้อยู่นะ ลองไปดูเพราะว่านอกจากจะตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วเนี่ยเขายังทำเป็นเป็น พี ดี เอฟ เป็น อีบุ๊ก ด้วยนะครับ ลองไปดูนะ คือในเล่มนั้นเนี่ยมีเรื่องสั้นหลายๆเรื่องเลยในปีที่แล้วนี่มีประกวดเรื่องสั้นอ่านยาใจอย่างเดียว แต่ปีนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อนะว่าปีนี้เนี่ยเขาเพิ่มเรื่องบทกวีอะไรเข้ามาด้วยเนี่ยก็น่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ของปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการประกวดเรื่องสั้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทั้งเล่มเนี่ยก็จะมีผลงานทั้งในรุ่นของเยาวชน แล้วก็ในรุ่นของประชาชนทั่วไปด้วย ซึ่งอติรุจเนี่ยส่งงานเข้ามาในกลุ่มของประชาชนทั่วไป แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมเชื่อว่ากรรมการเนี่ยทำงานกันหนักมาก จนกระทั่งสามารถที่จะคัดเลือกเรื่องสั้นจำนวนมากทีเดียวนะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นรางวัลที่ที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการประกาศผลไปแล้ว แล้วก็ช่วงเวลาที่เราบันทึกเสียงอยู่เนี่ยนะ ก็เป็นช่วงที่เปิดรับเรื่องสั้นแล้ว แล้วก็จะปิดรับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังรายการนี้อยู่ แล้วก็ยังไม่มีแรงบันดาลใจหรืออะไรยังไงเนี่ยลองไปดูเล่มของปีที่แล้วนะครับ งั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามอติรุจก็คือคำแนะนำของพี่เจ้าของร้านหนังสือใช่ไหมมันนำไปสู่การที่ไซดะเขียนอะไรบางอย่างให้แม่ใช่ไหมเออตรงเนี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าไซดะเขียนอะไรใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ อติรุจเนี่ยตั้งใจจะทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับจริงๆในตัวของเรื่องสั้นเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเฉลยไว้ตอนท้ายใส่ได้เอาตัวของจดหมายนะครับไปใส่ไว้ในเสื้อของของทั้งพ่อแล้วก็แม่นะครับแล้วก็มันเป็นจดหมายที่เขียนเนื้อหาเดียวกันในเชิงของว่าเขาก็ระบายในสิ่งที่เขาอัดอั้นอยู่กับตัวของสิ่งที่พ่อกับแม่ทำให้เขาเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ อืมอืม อืม ครับ
มันเป็นการในเชิงขอร้องนะครับว่า
อืม
ให้พ่อกับแม่เนี่ยครับเปลี่ยนแปลงได้ไหมเพื่อเพื่อชีวิตของเขาเพื่ออนาคตของเขาเพื่อความรักเพื่อความเป็นอยู่ของเขาเองครับก็ในตัวของเรื่องสั้นเนี่ยนะครับก็เลือกที่จะจบให้ให้พ่อกับแม่เขาเนี่ยครับเลือกที่จะเปลี่ยนซึ่งผมมองว่าการจบแบบนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจหรือว่าแนวทางให้กับบางครอบครัวได้นะครับ
ครับ ครับ อืมเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าโครงการของปีที่แล้วเนี่ยก็อย่างเราทราบก็คือชื่อก็คือวันทุกข์ที่ผ่านพ้นถ้ามีทุกข์แล้วเราหาวิธีการจัดการกับความทุกข์อกทุกข์ใจเหล่านั้นได้มันก็จะพาให้เราพ้นจากความไม่สบายใจตรงนั้นไปได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าบอกเลยนะทุกเรื่องเนี่ยล้วนแล้วแต่พยายามที่จะเสนอหนทางเสนอทางออกเสนอวิธีมุมมองต่อการจัดการความทุกข์ของชีวิตเนี่ยนะครับด้วยรูปแบบต่างๆแล้วก็อติรุจเนี่ยก็เลือกที่จะใช้วิธีเนี้ยลองไปอ่านดูอ้าวคราวนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการนะ สำหรับเราซึ่งมีประสบการณ์ในการเขียนงานมาพอสมควรแล้วหลายๆแบบหลายๆลักษณะเนี่ยนะครับอยากจะมีอะไรฝากถึงผู้ฟังไหมโดยเฉพาะคนในวัยใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับผมก็อาจจะพูดจากเป็นสองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือการ
ครับ
การเขียนงานในภาวะแบบโควิดหรือว่าภาวะที่เรากดดันนะครับในช่วงช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เข้าใจว่าบรรยากาศต่างๆเราไม่ได้ไปพบปะผู้คนนะครับซึ่งผมผมเชื่อว่าการได้ออกไปข้างนอกได้ไปพบปะผู้คนได้ไปนั่งในที่ที่แบบเอ่อมีผู้คนเนี่ยครับมันอาจจะเป็นหนึ่งในเอ่อแหล่งข้อมูลหรือว่าแหล่งแรงบันดาลใจนะครับให้กับใครหลายๆคนซึ่งตัวตัวผมเองก็ก็ต้องประสบพบเจอกับตรงนี้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ใช่ ครับ
เออ ก็สำหรับตัวเองนะครับก็เลือกที่จะเออ เราก็มีสื่อออนไลน์แล้วก็เราก็มีแบบพวกหนังพวกอะไรเงี้ยครับมันมันตัวเองก็เลือกที่จะดู
ครับ ครับ
Netflix ดูอ่านหนังสือของคนอื่นๆเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นผมผมเข้าใจว่า คือการจะเขียนให้ได้เขียนได้หรือว่าเขียนดีอะไรเงี้ยครับมันน่าจะต้องมาจากการที่เรายิ่งอ่านมากๆครับยิ่งเราอ่านหนังสือเยอะๆเราได้เราก็จะได้เห็นนอกจากแค่แบบได้วิธีการนะครับเราก็จะได้คือนอกจากจะได้เครื่องมือเราก็จะได้ทั้งจากตัวของแรงบันดาลใจตัวของ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
เอ่อความคิดทัศนะอะไรเงี้ยครับมันมันรู้สึกว่ายิ่งเราอ่านแล้วเราก็จะได้ขยับโลกของเราไปเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มเพิ่มมากขึ้นก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับหรือเยาวชนคนไหนที่สนใจในเรื่องของการเขียนนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าน่าจะต้องตั้งต้นที่ในเรื่องของการอ่านก่อนเพราะว่าเหมือนตัวผมเองก็แบบเราก็ชอบอ่านมาก่อนนะครับมุ่นในแบบในห้องสมุดอะไรเงี้ยครับแล้วอ่านจริงๆมันอ่านคือหนังสือมันก็มีหลายประเภทใช่ไหมครับแบบเรื่องสั้นกวีนิพนธ์เอ่อนวนิยายนี่ครับก็
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกตามตามคนอื่นนะครับก็เพื่อนๆน้องๆหรือว่าเยาวชนคนไหนเนี่ยครับก็สามารถเลือกหนังสือที่ตัวเองชอบแล้วก็เลือกหนังสือของคนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองชอบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเรื่องเดียวกันแต่คนเขียนคนละคนในแบบ
ครับ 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 อืม
อารมณ์ประเด็นเดียวกันแต่คนเขียนคนเขียนคนละคนครับก็จะมีวิธีการนำเสนอที่ต่างกันแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
บางทีเราอ่านของคนนี้เราก็รู้สึกว่าเราชอบนะครับแล้วก็จะมีคลังคำที่เพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็
ครับ อา
เข้าใจว่าคือเหมือนเวทีการเขียนในประเทศไทยเนี่ยครับมันก็จะมีค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยครับแล้วก็ทั้งการสนับสนุนจากตัวขององค์กรต่างๆนะครับแล้วก็แรงขับเคลื่อนจากตัวของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเองนะครับก็เป็นการผนึกกำลังกันที่แบบ
ครับ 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 อืม
สามารถสร้าง เรียกว่าเป็นการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ทางด้านการเขียนนะครับเกิดขึ้นมาอย่างมากมายแล้วก็เออพื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆเยาวชนน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่สนใจในด้านการเขียนนะครับส่งผลงานเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ท่านคณะกรรมการได้อ่านผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านของวงการการเขียนได้อ่านซึ่งบางทีเราก็ได้คอมเมนต์ได้คำแนะนำนะครับ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าผ่านรอบได้รางวัลก็จะถือว่าเป็นกำไรไปหมายถึงว่าเราก็จะได้ได้ในเรื่องของนั้นไปนะครับรางวัลไปแต่ว่าถ้าไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่านั่นหมายถึงว่าเราได้ฝึกฝนทักษะของเราเอง
ครับ ครับผม
เรื่อยๆครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเราสามารถเขียนให้ดีได้ด้วยการฝึกฝนนะครับอย่างในแต่ละวันนะครับอาจจะไม่ต้องทำทีเดียวนะครับแบบ
ครับ ครับ
แบบบึ้งเลยนะครับอาจจะเริ่มเขียนจากวันละนิดวันละน้อยแต่ว่าทำให้ทุกๆวันครับแล้วก็
อืม ครับ
การเขียนนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับมันก็จะเป็นก็คือพื้นที่หนึ่งที่เอ่อของการระบายความรู้สึกระบายเอ่อเยียวยาจิตใจนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถถ่ายทอดความคิดและมอบแรงบันดาลใจนะครับให้กับคนรอบข้างคนอื่นๆได้ต่อซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อแรงบันดาลใจดีๆถูกส่งต่อไปเนี่ยครับมันก็จะเกิด
อืมอืม อาอา
จะเกิดสิ่งดีๆแบบตามมาก็ฝากประมาณนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับในในช่วงของโควิดนี้ครับผม
ครับผม โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ชอบมากเลยตอนท้ายเนี่ยที่บอกว่า เออ แบ่งปันหรือแชร์ความรู้สึกดีๆไป แล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะเหมือนชื่อหนังสือเล่มล่าสุดของอติรุจนี่ก็คือโบยบินไปสู่โลกซึ่งความรักสะพรั่งบานนะครับ ถ้าคนเรามีความรักต่อกันเนี่ยไม่รังเกียจเดียดฉันไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากความรักความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยยังไงเสียโลกมันก็ต้องสงบสุขโลกมันก็ต้องสวยงามนะไม่มีความรุนแรงไม่มีการเบียดเบียนกันใช่ไหมครับเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังครับสำหรับสิ่งที่อติรุจแนะนำในวันนี้เนี่ยนะใครที่เขียนอยู่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เขียนต่อไปเรื่อยๆนะส่วนคนที่ยังไม่ได้เขียนหรือยังไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยก็อย่างที่อติรุจบอกก็คืออ่านเยอะๆแล้วก็ลองเขียนลองผิดลองถูกครับเวทีมีเยอะนะ
ใช่ ครับพี่พี่ต้นฝากนิดนึงครับตอนนี้แบบเอ่อตอนนี้ผมเองก็เป็นนักเขียนของ
ครับ
Decode ของไทย พี บี เอส อยู่นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถแบบติดตามงานเขียนได้ครับเป็นงานเขียนบทความครับ
ครับ
ในเพจแล้วก็เว็บไซต์ของ Decode ไทย พี บี เอส ครับ
ครับผมท้ายที่สุดเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องการเขียนเนี่ยมันไม่หมดไปหรอกครับเพียงแต่ว่ามันจะไปอยู่ในในหน้าตาแบบไหนในสื่อแบบไหนแค่นั้นเองนะครับก็ลองติดตามที่ที่น้องหนิงอติรุจ
ครับ
ดือเระได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายจริงๆของรายการแล้วละครับโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณน้องนิ่งหรือว่าน้องอติรุจ ดือเระนะครับที่ให้เวลากับเราได้มาพูดคุยกันนะครับโอกาสต่อไปเราก็คงจะได้พูดคุยกับน้องอีกนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ทุกเรื่องเลยนะแล้วก็หวังว่าจะได้อ่านผลงานดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับนิ่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light พอดแคสต์แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หรือที่อีเมล writer at soul center at gmail dot com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light พอดแคสต์แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ